สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับในฐานะที่เป็นนักกฎหมายนักทวงหนี้และเป็นวิทยากรฝึกอบรมนักทวงหนี้นะครับ นะ ก็อยากจะให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนและให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขหนี้นอกระบบและในระบบ ตอนนี้รัฐบาลเศรษฐานะครับกำลังมีนโยบายในการแก้ไขหนี้นอกระบบซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากอันนี้ผมสนับสนุนเต็มที่เลยเพราะคนไทยเนี่ย เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหนี้หมด และคนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเนี่ยก็เป็นหนี้นอกระบบ เพราะการเข้าถึงเงินกู้ในระบบเป็นเรื่องยากมากคุณจะต้องมี statement นะมีเงินเข้าออกที่แสดงให้เห็นถึงว่าคุณมีธุรกิจมีรายได้สม่ำเสมอ แน่นอน มั่นคงนะจึงจะขอสินเชื่อกับสถาบันการเงินได้ ผมเองทำงานกับสถาบันการเงินมานานหลายสิบปีนะเป็นนักทวงหนี้เป็นเป็นทนายความเป็น วิทยากรฝึกอบรมนักทวงหนี้และแก้ไขหนี้ ขอให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องปัจจัยที่จะทำให้การแก้ไขหนี้ หรือการเจรจาหนี้สำเร็จ ผมอยากจะยกตัวอย่างสักสามข้อ ข้อแรก นะปัจจัยที่เกี่ยวกับตัวเจ้าหนี้ นะ นโยบายสินเชื่อของเจ้าหนี้คือมีการยืดหยุ่น นะมีลูกเล่นมี option ให้ ลูกหนี้เลือกหลายๆแบบ แบบเนี้ย มันก็ทำให้ลูกหนี้มีทางเลือกในการที่จะปฏิบัติตามข้อตกลง นะในการชำระหนี้ได้ง่ายขึ้น ปัจจัยที่สองปัจจัยที่เกี่ยวกับตัวลูกหนี้ก็คือ ความสามารถในการ หาเงินมาชำระหนี้ ของลูกหนี้คือลูกหนี้ต้องมีงานทำมีรายได้เพียงพอเมื่อหักค่าใช้จ่ายและมีเงินเหลือพอใช้หนี้ นะครับนะไม่ใช่ว่าเป็นหนี้เยอะหรือเป็นหนี้สินลดพ้นตัวอันนี้ก็ไม่สามารถจะ จะประสบความสำเร็จได้ในการเจรจาหนี้ และที่สำคัญความจริงใจของลูกหนี้ในการแก้ไขหนี้ต้องมีความจริงใจ นะครับเนี่ยความจริงใจนี่สำคัญมากปัจจัยสุดท้ายครับ เป็นปัจจัยภายนอก นะ เป็นปัจจัยที่เกี่ยวกับ สภาพเศรษฐกิจ นะเกี่ยวกับเรื่องอาชีพของลูกหนี้ เป็นอาชีพที่มีรายได้เพียงพอในการที่จะจัดสรรมาชำระหนี้หรือไม่รวมถึงการทำธุรกิจโดยเฉพาะรายเล็กรายน้อยที่เป็นหนี้นอกระบบแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้ามีอ่ามีมีรายได้เพียงพอไหม ถ้ามีความสามารถในการชำระหนี้ นะมีรายได้เพียงพอมีกำไรมีเงินเหลือก็สามารถทำให้การชำระหนี้สำเร็จ นะครับนะ อ่านะครับส่วนปัจจัยสุดท้ายก็อาจจะเป็นเรื่องของเจ้าที่รัฐ ในกรณีมีการทวงหนี้ผิดกฎหมายทวงหนี้โหด นะตำรวจ ฝ่ายปกครองสรรพากรปปงก็อาจจะมีส่วน กดดันให้เจ้าหนี้ยอมเจรจาหนี้ก็ได้ครับ